ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ ยกเลิกรับข้อมูลจากอีเมลนะครับ หรือยกเลิกรับข้อมูลของ Big C นะ มันยกเลิกยังไงนะครับผม สำหรับบางคนนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอไปกดโดนข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วเราต้องการที่จะยกเลิกรับข่าวสารยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะครับผม ให้เราเข้าไปที่ Gmail นะ นี่ดูตามนิ้วชี้ผมเลยนะ เข้าไปที่ Gmail นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จนะครับ ให้ทุกคนนะทำการกดแตะที่ Big C ออนไลน์เนี่ยนะครับ ให้เรากดแตะเข้าไปแบบนี้นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เรากดที่ตรงภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีคำว่า ต้องการยกเลิกรับข่าวสารกรุณากดที่ กดตรงลิงก์นี้นะครับ เราก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลิงก์ของเขานะครับผม สำหรับบางคนนะครับที่เคยเจอปัญหานะครับ มีข้อมูลข่าวสารมาเยอะแยะนะครับผม แล้วเราก็ทำการใส่ Gmail ของเราเข้าไปนะครับ Gmail ของใครของมันนะครับ กดที่ยกเลิก การเป็นสมาชิกให้กดตรงนี้เข้าไป กดตรงนี้ครับ พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ เขาจะทำการ ถามนะว่า คุณได้ทำการยกเลิกการรับอีเมลข่าวสารประชาสัมพันธ์จาก ทาง Big C Shopping ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะถามสาเหตุว่าต้องการอะไรนะครับเขาจะบอกว่าฉันไม่ต้องการ รับอีเมลเหล่านี้นะครับ ผมให้แนะนำนะครับ ติ๊กอันที่1นะ ติ๊กอันที่1นะครับผมให้กดติ๊กเข้าไป กดส่งเข้าไปครับ นี่ครับ เขาบอกว่าคุณได้ลบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าพรุ่งนี้นะครับ มันจะไม่มาอีกแล้วนะครับ ถ้า เราเนี่ยยกเลิกไปแล้วเนี่ย ยกเลิกการรับข้อมูลเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีมาอีกนะครับ โอเคก็ ขอไว้เพียงเท่านี้นะ ขอจบเพียงการ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกที่ด้านล่างคลิปด้วยนะ โอเคไปแล้วครับ